เด้อ FC เอ้ยทอดไข่บาดนี้
ยังไม่ได้เสิร์ฟกันเลยเด้อ ยังไม่ได้ใส่อะไรนะ
บ่ได้ใส่หยังก็แซ่บ
แซ่บบ่
อืม
ดูนะคะบ่าวมืดนะคะทำกับข้าวให้น้อง เบิ่งเอาเด้อพี่น้องถามหาแต่บ่าวมืด
ผู้ใดก็กล้าถามหา
สองหนุ่มไปใส่ FC ถามหาว่าไปไหนสองหนุ่มมาเบิ่งเอาเด้อจนผมตั้งพี่น้องเอ้ย
ผู้ใดกล้าถามหา
อืมเดี๋ยวก็จะเอาขากล้องมาก่อนนานๆ
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องยาชีกกอกนั่นไง
จะได้คลิปเรารู้
ป้าแถวบ้าน
อะ
นั่นไงขากล้องไปเหรอ
นี่ไงของหนูมี
บ่
ผู้ใดคือกล้าถามหาข้อย
ถามหาหน่อยเนาะถามหาคนรอพระเอกมิวสิกเห็นแล้วบอกพี่น้องเอ้ยบัดนี้
เบื้องหลังกับเบื้องหน้า
เบื้องหลังเบื้องหน้า เอาสิเฮ็ดกินหยัง
นี่คือวิธีการตีไข่
วิธีการตีไข่
โอ้หันตูดให้กล้องดูสิมันหมดมุกเลย
เอาสิต้มปลาเค็งนี่บ่ต้มปลาเค็งนี่บ่ปลาเค็งตั้งหลายวันแล้วแต่มีมันจะมีรสชาติไหมเนาะตำเตรงทอดปลาทู
คุณนันตาสวัสดีค่ะ
โอ้ นี่ไง
ไกลยาก
ต้มมะเขือ ทิมหน่อยได้นี่
บ่เก็บไว้กินหน่อยๆนะ
ฮะ
เก็บไว้จักหน่อยนะ
อาแต่ไม่ทิมเอาไว้เห็นแล้วกินแล้วไม่ทิมแต่ว่ามันส้มโพ
คนเก็บแขวเขาก็กินได้ใช่ไหม
มันชื่อหยังเอ้ามันมันชื่อหยังอะ
นะ
ส้มผัก
สมพัก
เออก็ชื่อส้ม
อืมมันส้มโพดนะนะมืด
มืดแล้วบ่ซะ
มืดแล้วแค่นี้นะหมดแล้วไม่เด้อกดแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม
แต่คือบ่ให้แม่ใหญ่เขมรน้อยทอดไอ้คั้นให้กิน
สูตรบะมืดเนี่ยใส่น้ำนิดหน่อยนะคะ FC
คุณย่าจันเจ้าสวัสดีค่ะ คุณมนตาสวัสดีนะคะ
มาใส่มันน้ำก็ใส่มักนาวบ่มืด
อืม
เก็บไปเลย
ทอดไข่ ไข่เจียวนะทำบ่ใส่
ทอดไข่เสื้อนะมันติ
อืม
ใส่น้ำ
อยากอย่างเลย
สูตรสูตรบ่มืดใส่น้ำ
สวั มืดใส่นะมันไม่ใส่
สำหรับขายของ
นะคะ
ใส่นิดหน่อยใส่นิดหน่อย
คุณบุญช่วยสวัสดีค่ะ
FC ถามหาแอดมินน้อยแอดมินน้อยหลับ
หลับคังอากาศ
เมื่อคืนก็ละนอน
อืม
อูเที่ยวออกมาซักผ้ามันก็เดินออกมาด้วย
เดี๋ยว
ทอดทอดไข่ใส่ปลาแดก
อืม
สูตรนี้ไม่มีเคยทำไม่มี
เนี่ยทอดไข่ใส่ปลาแดก
ไม่มีใครทำบ่สูตรนี้
อืม
จริงเหรอมืด
เอาจริงๆ
ใส่จริงๆเหรอ
ก็ผมไม่ได้กินด้วยนะ
อ้าว
อืม
ไอ้ฉลาดนะมืดนะฝั่งนี้ก็
มหัศจรรย์
ไม่ยังมาหัศจรรย์
ทอดไข่ใส่ปลาแดกนี่แล้ว ไม่มีใครทำ
ขนาด
บ่าวมืดคนเดียวทำได้
แกงไข่ก็ยังใส่ปลาแดกเลย
ใช่แกงไก่ยังใส่ปลาแดกเลยต้องใส่เลย
แกงไก่ แกงไก่ก็ยังใส่ปลาแดกเนาะ
แกงไข่ แกงไข่
แกงไข่ใส่ปลาแดกบอกไม่
เอามีได้เจอแบบ
ไม่ได้ซื้อเลย
คนละบ้านนั่นน่ะ สงสัยจะเป็นคนละบ้าน
คนละบ้านแล้วคนละเมืองเอา
อืม
ไปหาทางที่ไปกินโต๊ะ
ถ้าจะเอาจะได้ตู้ตวงกับซื้อ ถ้าเราไม่อยากได้ตวงก็ไม่ซื้อ
สมโพธิ
เออกินมันเค็มแห้งกินได้จนเค็มแห้ง
เหมือนตกอีกอย่าง
อืมสมโพธิ
กินได้แต่ขึ้นนี่แหละมื้ออื่นก็กินไม่ได้แล้ว มูจักแช่ตู้เย็นไว้เป็นซั่นล่ะ
อ้าวแช่ตู้เย็นแบบบอกมันมีอันนั้น
เบา
ก็เลยออกมา
เอา พอมันเป็นแล้วปุ๊บกับเอาแช่ตู้เย็นไว้ตัว มันถึงจะไม่เปรี้ยว
บอกว่าต้มแซ่บสวัสดีค่ะข้างนอกหรือป้า มาแล้วค่ะ นั่งอยู่ร้านยายฮันนี่เนาะ
นั่งหยังอยู่หั่นเงื่อนหมู่จักนั่งมีนั่งบ่
อืม
ซองมึงหอมได้บ่บ่ไข่มันจะนุ่มขึ้นเนี่ยถ้าใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มให้นุ่มกว่านี้อีก
บ่อืมฮะ
โอ้ยเสื้อมักหน้าวสูตรวันคอยนะ
บักนาวก็ใส่ได้
เสื้อน้ำมันเลยรู้ไม่ทุกมือ
น้ำก็ใส่ได้
เปิดบ้านขายกับข้าวใส่มะนาว
ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มให้นุ่มกว่านี้อีกนะ
นุ่มอีกบ่
ไหม
คือ
อ่าใส่ซะตูแม่ไม่ใส่หรอกลูกใส่ซะ
ถ้าไข่ไก่ก็ไม่จะจะไม่ใส่น้ำถ้าเป็นไข่เป็ดจะใส่น้ำเพราะว่าไข่เป็ดมันแข็ง
อืม บ้านค่อยไม่ค่อยกินไข่เป็ดนะเปรี้ยวเนาะบ้านเฮาเนาะ
อืมไม่กิน
ไม่ค่อยกินไม่ค่อยซื้อไข่เป็ดซื้อแต่ไข่ไก่กินแต่ไข่ไก่
พริกเขายังไม่กิน
แบบไม่กินเลย
จะบอกว่าบ่มีเงินซื้อว่างั้นเถาะ
ไม่
หรือว่าบ่มีขาย
เพราะว่าไข่เป็ดมันแพงใช่ไหม
อ่าแล้วก็ไม่ใช่นะแม่ความว่ามืดน่ะละแม่ความโตละมืดเอ้ย
อืม หือ
เขามากินแต่ไข่เค็มแม่
มันมีเงินซื้อ
ต้มกิน
เขาเอ็ด
อืม
เขามักต้มกินนะไข่ ไข่เป็ด
ต้มเป็นยางมะตูมอร่อยนะไข่เป็ด
ไข่เป็ดทอดบ่แซ่บ
ภูไทยภูไทยจะบอกว่า อันมันเผลอมันเผลออันอะไรวะมันว่ามันคัดมันกินเพื่อก็มียมกินไข่เป็ดเป็ดก็ไม่ค่อยคนก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่เป็ดกับคือกัน
เนี่ยทอดไข่ถึงแปดนาทีเห็นบ่
คือน้ำไข่มันมีสิเหรอโอ้ตกกัน
หมดแปดนาทีเด้อมือเด้อ
จะมีตัวหอมไหม
เอา
ให้มันถึงแปดนาทีเอาใส่ไปนี่
แบ่งเคิง
มามายกมาเด้
แบ่งเคิงเหรอ
คว่ำเด้
แบ่งครึ่งในมือแบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง
แบ่งแล้ว
จากบ่ครึ่งก็ซ้ำนี่ละ
อืม
อื้อหือ
อืม
ทอดไข่ใส่ปลาแดก
ทอดไข่จะมาแหกสุดแซ่บพี่น้องเอ้้ยบ่าวมืดเฮ็ด
โอ ย ไปไปไปบัดนี้
สุดแซ่บสุดแซ่บ.